สวัสดีครับแคตตัสบ้านดอนนะครับ วันนี้จะพามา เพาะเมล็ดนะครับ เมล็ดยิมโนนะครับยิมโนด่างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ด นี่ครับ เมล็ดยิมโนนะครับ ตัวนี้เป็น โคนญี่ปุ่นผสมกับ พิงไดมอนด์นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เยอะอยู่นะครับเมล็ด นี่นะครับ แล้วก็มี อันนี้พิงไดมอนด์กับ K3 นะครับ แต่ว่ามีไม่เยอะ น้อยหน่อยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะวางไว้ก่อน ตัวนี้จะมาเพาะเมล็ดนะครับดินก็ นี่ครับผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดินเพาะนะครับ ก็ผมจะ เพาะโดยใช้ ดินเดียวกับดินปลูกเลยนะครับ นี่ครับ ที่ผสมไว้ปลูก ร่วนๆนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่นะครับ นี่ครับ ทดลองปลูก เพาะด้วย ดินปลูกนี่นะครับ นี่ครับ เอาไปก่อนนี่ครับจะเพาะใส่ถาดนี้เลยนะครับ ทีเดียวเลยครับใหญ่หน่อย ก็จะเพาะ โรยไปเลยครับถาดใหญ่หน่อยครับไม่ต้องเจาะรูนะครับของผมไม่เจาะรูเลย นะครับ ใส่ดินเข้าไปแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ใส่ออสโมโคสรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ โรยเมล็ดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกใส่ดินก่อนนะครับดินนี่ เราเอาดินใส่ลงไปเลยนะครับ เทเลยครับ ใช้ดินเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ เกลี่ยให้เรียบนะครับ บางคนอาจจะใช้ พิษมอสอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ผมทดลองใช้ ดินที่ผสมกับดินปลูกนี่แหละครับ ผสมทรายยาผสม หินภูเขาไฟนะครับ แล้วลองเอามาเพาะดู นะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำเลยครับ รดน้ำให้ชุ่ม ครับ ก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องรดเยอะมากเท่าไหร่ เอาแค่พอชุ่มนะครับเพราะว่า ดินก็เปียกอยู่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ พอรดน้ำชุ่มแล้วเราก็ เลือกเมล็ดมานะครับเอาอะไรดี นี่ครับจะเอา เจแปนกับ LB นะครับ นี่ครับ มองเห็นไหม ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ โรยไปเลยครับเมล็ด นี่ครับ หมดแล้ว นี่ครับเมล็ดเราก็โรยไปเลยนะครับ นี่ครับเริ่มโรย โรยให้ทั่วๆนะครับ นี่ครับ โรยไปทั่วๆเลยครับ ตัวนี้จะเป็น ลูกเจแปนนะครับผสมกับ LB ไฮบริดนะครับไม่ใช่ LB ตัวแท้ นี่ครับ ตอนนี้เมล็ดเยอะนะครับ โรยให้ทั่วๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับมองเห็นไหม ไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า เมล็ดจะเล็กหน่อย นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับ ผมจะใช้ พลาสติกห่ออาหารนี่นะครับ ปิดบนเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ซื้อถุง ใหญ่มานะครับ ถุงใหญ่ที่ว่าจะมาใส่กระบะตัวนี้ครับ ไม่มีนะครับ จะใช้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็ ติดไปเลยนะครับ แล้วก็รูด นี่แหละครับพลาสติก ซีลอาหารเรานี่นะครับ ดึงให้ตึงๆหน่อยนะครับ ก็ดัดแปลงไปเรื่อยนะครับผมอาจจะ ไม่เหมือน คนอื่นซะหน่อยนะครับ แล้วก็ดัดแปลงไปเรื่อยนะครับไม่มีอะไรตายตัว นี่ครับ ฉีกไป ดึงหน่อย อาจจะไม่เหมือนคนอื่นซะหน่อยนะครับ แล้วก็ทำ ของเราเองนะครับเราก็ดัดแปลงแบบบ้านๆของเราไป เรามีอุปกรณ์แบบไหนเราก็ใช้อย่างนั้นนะครับประหยัด นะครับ จากนั้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอาไปวางใต้โต๊ะนะครับหลบแดด เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับที่ผม เพาะไว้นะครับ ที่งอกแล้ว อยู่ใต้โต๊ะนะครับ นี่ครับ นี่คือที่เพาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ให้ดูว่างอกไหมนะครับดินเดียวกันนะครับแบบเดียวกันเลย นี่ครับ ก็งอกอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ได้1 อาทิตย์นะครับ กระบะยังสีเดียวกันเลยนะครับ ดินเดียวกันเนี่ยครับ ก็ใช้ได้นะครับไอ้พลาสติก เนี่ยที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เราก็ทดลองไปเรื่อยนะครับนี่ครับงอกอยู่นะครับ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ยังไงเราก็ ใช้อย่างนั้นนะครับประหยัดดัดแปลงไปเรื่อยครับ ไม่มีอะไรตายตัวมันก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่า เราทดลองแล้วใช้ได้ผลนะครับก็ตามนั้นครับ เนี่ยครับการเพาะเมล็ดนะครับ ขอบคุณ ที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ